วันนี้เกินสิบนาทีรัวรัว
เฮ้ย นี่แม่เอาแขกปลอมมาบ้านนี่มันหลอกหนูเหรอ
ความโลภมันบังตาแกจนมองไม่เห็นต่างหากล่ะ ถ้าแม่ไม่ทำแบบ ก็คงไม่ตาสว่างรู้ว่าลูกตัวเอง ชั่วถึงขนาดวางยาแม่ตัวเองให้ตาย แล้วก็ฮุบสมบัติของแม่ไป
พลอย นี่แกจะวางยาแม่เหรอวะฮะ แกทำแบบนี้ทำไมฮะแกไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีบ้างเหรอพลอยแกทำแบบนี้ทำไม
ถ้าฉันไม่ทำอย่างเงี้ย พี่ชายคนโตอย่างแกก็ได้ไปหมดสิ ส่วนฉันเนี่ยก็จะได้แค่เศษเงินของแม่ ฉันแค่มาทวงสิทธิ์ของฉันคืนฉันผิดตรงไหน
หยุดพูดเห็นแก่ตัวสักที ฉันทนฟังคำพูดเห็นแก่ตัวของแกไม่ไหวอีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันหามาได้เนี่ย ฉันตั้งใจจะแบ่งให้พวกแกสองคนเท่าๆกัน แต่ถ้าแกโลภมากอยากได้เองคนเดียวแล้วก็ ฝันไปเถอะ เพราะว่าแกจะไม่ได้อะไรเลย รวมถึงเงินนี้ด้วย
ถอยไปนะ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะเป็นคนโลภอยากได้อยากมี จนจะฆ่าแม่ตัวเองได้เนี่ย ฉันผิดหวังในตัวแกจริงๆสักวันนะ แกจะรู้ ว่าคนที่แกอยากฆ่า คือคนที่ทำเพื่อแกทุกอย่าง ไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ฉันไม่ยอมจนตกเป็น สักวัน ฉัน ทวงใหม่ก็ได้
ตอนต่อไปจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ทุกคนเห็นพอดี
หยุดเรียกฉันว่าแม่สักที ถ้าไม่ได้อยู่ต่อหน้าพ่อแกเนี่ยไม่จำเป็นเข้าใจไหม แล้วอีกอย่างฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้น รู้แค่ว่ามีความสุขบนกองเงินกองทอง
โอ้โห มาจากตอนที่สามสิบ
พี่มิงคะ เดินทางดีๆนะคะ
จ้า พลอย พี่จะรีบไปรีบกลับนะ แล้วก็ตอนกลับพี่จะแวะซื้อนมมาให้พลอยด้วย จะได้บำรุงครรภ์นะคะ
พี่มิงเนี่ยน่ารักที่สุดเลย รีบไปทำงานเถอะค่ะ เดี๋ยวสายนะ
จ้าเจอกันนะ
ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้บ้านว่างแล้วนะ เข้ามาได้เลยค่ะ
มีคุณอาร์มด้วยเหรอ
ฮะ อีกหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ หนูรอได้ ค่ะ ไปงีบรอดีกว่า จะได้มีแรงเยอะๆ
นี่แม่โกหกพ่อ แล้วยังจะมีชู้อีกเหรอเนี่ย
ใช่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 
ใครโทรมา นี่ พลอยโทรมาเหรอ ฮัลโหลจ้าที่รัก มีอะไรหรือเปล่า เนี่ย พี่กำลังเดินออกมาจากบ้านแป๊บเดียวนะ โทรหาพี่แล้วเหรอฮะแน่อย่าบอกนะว่าคิดถึงพี่อ่ะ
พ่อคะ นี่หนูเองค่ะ ถ้าพ่ออยากรู้ความจริง พ่อฟังเสียงต่อไปนี้นะคะ พ่อห้ามวางสายเด็ดขาดเลยนะคะ
ไม่หรอก
ยาย นี่แกคิดจะทำอะไรฮะ
ก็หนูจะเอาท้องปลอมนี้ ไปบอกความจริงกับพ่อไงคะว่าแม่โกหก
ท้องปลอม
แกกล้านักนะอีไอ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าพ่อแกไม่มีทางรู้ความจริง หยุดเพ้อได้ละ
แม่โกหกพ่อเรื่องท้อง แล้วก็ยังนอกใจพ่ออีก ทำไมแม่ถึงทำแบบนั้นล่ะคะ
แกรู้เรื่องนี้แล้วเหรอ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไง พ่อแกก็ไม่รู้ความจริง ว่าฉันน่ะแกล้งท้อง แล้วก็นอกใจพ่อแกด้วย เพราะพ่อแกมันโง่
แฟนจ๋าพี่มาแล้วจ้า น้องบอยจ๋าพี่มาแล้วจ้า
นั่นไงว่าแล้วคุณอาร์ม
ไอเด็กนี่มันเข้ามาทำไมจ๊ะ
ก็มาเป็นนักสืบนะสิคะ แหม ยังไงพ่อมันก็เชื่อหนูคนเดียวอยู่แล้ว
แม่แม่แม
จริ่งด้วยนักสืบ
น้องพลอยของพี่เนี่ยเก่งที่สุด มามาเดี๋ยวพี่จัดรางวัลให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเอาแบบ เก่าพี่แมว
พลอยนะพลอย
คุณพ่อนี้
พี่มิง ทำไมกลับมาไวจังอะคะ
ทำไมล่ะจ๊ะ พี่จะกลับตอนไหนหรือว่ากลับกี่โมงก็ได้นี่เพราะว่าพี่เป็นเจ้าของ แต่วันนี้ที่พี่กลับมาไวเนี่ย เพราะว่าพี่มีธุระจะคุยกับพลอย
ธุระอะไรเหรอคะ
นี่ค่ะพ่อ
นี่ไงธุระของพี่
ไม่อยาก พี่มิง พี่มิงจะหย่ากับหนูเหรอคะเราเพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อวานเองนะ
ถ้าเรียกเต็มๆว่า ก็คือใบสำคัญการหย่า
มิงครับ คุณมิง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับมีอะไรปรึกษาผมได้นะครับ
หุบปากไปเลยนะไอ้บาปหลวงชั่ว นี่ แกนี่มันคนบาปจริงเลยนะ พลอย พี่รู้ความจริงหมดแล้วนะ ว่าพลอยกับไอ้บาทหลวงชั่วเนี่ยทำอะไรกันไว้บ้าง แล้วก็รวมถึงไอ้เรื่องท้องนี้ด้วย
ชิบหาย
เซ็นสิ พี่เซ็นละเหลือแค่พลอยเซ็น
พี่มิง พี่มิงคะ พี่มิง หนูขอโทษ พี่ให้โอกาสหนูเถอะนะคะ หนูไม่เซ็นน่ะ
พลอย พลอยจะยอมเซ็นดีๆไหม ถ้าเกิดว่าพลอยไม่ยอมเซ็นดีๆ พี่จะได้ฟ้องพลอย ให้เรื่องมันดังไปถึงหูพ่อแม่พลอยเลย พ่อแม่พลอยรู้ เขาจะได้ทำตัวยังไงที่ลูกสาวตัวเองเป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูกับพ่อมีหลักฐานมากพอที่จะฟ้องหย่าแม่จนหมดตัวเลยนะคะ
หืมแกเพราะแกคนเดียวแหละ
นี่พลอย หุบปากไปเลยนะแล้วก็พูดจาดีๆกับลูกพี่ด้วย ถ้าพลอยไม่ทำเรื่องแบบนี้ เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอก หัดโทษตัวเองไปบ้างเถอะนะ ชีวิตตัวเองจะได้พัฒนาขึ้นบ้าง ไอ พ่อขอบคุณมากนะลูก ที่คอยเตือนพ่อมาตลอดเลยนะครับ พาพ่อออกจากชีวิตผู้หญิงคนนั้นได้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะหนูรักพ่อ และหนูก็เป็นนางฟ้าประจำตัวของพ่อ หนูก็เลยต้องปกป้องพ่อไงคะ
ลูกสาวของพ่อเนี่ยน่ารักที่สุดเลยนะ
เซอร์ไพรส์ค่ะที่รัก
เอมี่ นี่มาอะไรกันคะ
ก็ถ้าอยากรู้ก็เจาะลูกโป่งดูสิคะ เซอร์ไพรส์ค่ะ เป็นไงคะ หนูท้องแล้วดีใจไหม ที่รัก เป็นอะไรหรือเปล่า